สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน สวนชวนให้ใจชื่นบาน
ถ้าวิพากษ์วิจารณ์ไม่ดีมันก็เสียหาย
เรา สุขสำราญ
ชีวิตก็เสียหายไปอย่างหนึ่งเสียหายเศรษฐกิจเสียหายความมั่นใจในการเดินทางมาประเทศไทย เสียหายในความไว้วางใจซึ่งกันและกันระหว่างศาสนา มันก็จะลุกลาม ไม่ใช่เรื่องที่ฟังแล้วดูไกลตัว แม่เลยชวนให้วันนี้เนี่ยและจากนี้ไปเราก็จะทำกำลังใจของเราให้เข้มแข็งอย่างน้อยถ้าทุกที่ทำหมด คือทุกที่เลยที่มีการทำวัดสวดมนต์มีการภาวนามีการปฏิบัติทำหมดเลย มันก็อาจจะทำให้ความเยือกเย็นในจุดเล็กๆนี้ต่อกันเป็น network ที่จะทำให้สังคมของเราไม่ว่าจุดไหนจะมีความเร่าร้อนความเร่าร้อนนั้นก็ลามไม่ได้ มันอยู่ ในวงที่ลามไม่ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยประเทศไทยก็เป็นข่าวดังเพราะว่าการฆ่ากันอย่าง นี้ถึงแม้ว่าเราจะพูดดีอย่างไรว่าเด็กพวกนั้นจะถูกเสี่ยมสอน เด็กพวกนั้นจะตกเป็นเหยื่อแต่เด็กพวกนั้นก็คือชีวิตนั่นเอง มันเหมือนมีการวางแผนที่จะทำลายประเทศโดยการใช้การก่อการร้ายที่เป็นเรื่อง ที่มันมีมูลอยู่แล้วเนี่ย ดูจะไม่ใช่เป็นคนไทยด้วยนะที่มาตายเนี่ยเป็นคนมาเลเซีย แล้วก็พูดภาษาไทยก็ไม่ได้นะแต่ตรวจเลือดแล้วพบว่ามีสารพิษของยาเสพติดอยู่ในตัว เกือบทั้งนั้นเลย มันอาจจะเป็นการล้างแค้นระหว่างคนที่สูญเสียเงินและอำนาจในเรื่องของการไล่ล่ายาเสพติดที่ฆ่าตัดตอนกันมาก่อน แล้วมันอาจจะเชื่อมโยงกับคนที่อยากจะทำอะไรที่อยากให้ตัวเองได้เสียงข้างมากอีกครั้งหนึ่งหรืออะไรก็ไม่รู้ตอนนี้ไม่รู้ทั้งนั้นแต่ที่รู้ก็คือมันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในแผ่นดินของเรา แล้วมันก็เกิดความหวาดระแวงไปยังทั่วโลกว่าประเทศไทยกำลังทำอะไรกับชีวิต สิทธิมนุษยชนเขาก็จ้องดู ยิงเหมือนในหนังเลยอะ ตุบตับตุบตับเป็นภาพที่แบบ เหมือนเหมือนมันสร้างหนังขึ้นมาเรื่องหนึ่งอะ แล้วตอนที่เราสวดมนต์เมื่อคืนนี้ขึ้นไปมันยังเผาอีกเลยอะไม่ได้หยุดเลย เข้าไปในโบสถ์ยิงถูกยิงตายในโบสถ์สี่สิบกว่าศพ ทำทีเดียวสามจังหวัด ถูกยิงตายในสุเหร่าคิดดูซิวิ่งออกมาจากสุเหร่า ไม่เหลือเลยอ่ะ คือมันไม่เหลือความมั่นใจในการที่จะใช้ ศาสนาที่จะทำให้คนรู้จัก ที่จะมีชีวิตที่สงบเย็นเลยมันเป็นภาพที่เหมือนกับว่ามันแปะไปให้ทั่วหมดว่าทุกองค์กรทุกกลุ่มเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องแต่ดีว่าคราวนี้เนี่ยประชาชนคนในแผ่นดินเนี่ยมองเรื่องของการ ทำงานคราวนี้อย่างรู้เท่าทันไม่เกิดความหวาดระแวงระหว่างรัฐบาลกับประชาชนแต่ประชาชนเนี่ยเริ่มรู้ว่ามันมีกลไกข้างนอกที่มาอาศัย แผ่นดินของเขาเนี่ยทำการกระทำอัน รุนแรง วันนี้ให้เราตั้งใจอย่าให้เศร้าหมอง ถึงแม้ว่ามันจะมีความรุนแรงอะไรในโลกนี้นี่ขนาดแค่เรื่องเดียวในประเทศเรานะเกาหลีเนี่ย ระเบิดที่ทำให้คนตายเป็นพันคน เพราะ รถที่บรรทุก ระเบิดที่จะทำลายล้างกันเนี่ยมันชนกันเองคือกฎแห่งกรรมเนี่ยมันคิดจะกักตุนสิ่งนี้ไว้เพื่อทำร้ายกันมันก็เกิดภาวะหนึ่งที่มันชนกันเองบนรถไฟ คนตายหลายร้อยเลย บาดเจ็บอีกเด็กตาบอดเพราะหันไปตามเสียงที่มีเสียงระเบิดเด็กตาบอดทีเดียวครึ่งโรงเรียนแล้วตายไปเลยครึ่งโรงเรียน เพราะมันหันไปในจังหวะที่แรงระเบิดมันดังแล้วพอมันหันไปเพราะมันดังเนี่ยเสียงมันมาก่อนน่ะ คือแสงมันยังมาไม่ถึงอ่ะพอมันได้ยินเสียงหันไปแสงก็เข้ามาจังหวะเด็กเล็กๆตาบอดทั้งครึ่งโรงเรียนเลย นี่ระหว่างจีนกับเกาหลี แล้วไม่ต้องพูดถึงที่อื่นๆนี่เอเชียใกล้ๆเราเนี่ยแหละหลายรอบตัวเรา อิหร่านนี่แผ่นดินไหวทีเป็นหมื่นทีเดียวไม่เหลืออะไรเลยฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าที่เราเหลืออยู่สำคัญจริงๆนะ ที่เรายังมีชีวิตหายใจอยู่เนี่ยจะทุกข์เล็กทุกข์น้อยทุกเรื่องตัวเองทุกเรื่องเจ็บปวดทุกเรื่องไม่มีงานทำทุกเรื่องครอบครัวไม่สามัคคีเล็กมาก ทุกเรื่องไม่เป็นดังใจทุกว่าอยากได้นี่ไม่ได้ มันจึงเล็กมากไง ถ้าเราช่วยจนถึงที่สุดแล้วแล้วทุกคนก็ยังไม่สามารถออกจากความคับแคบอันเป็นความเห็นแก่ตัวแล้วเนี่ยเราก็ต้องวาง ท่าทีของการเข้าไป เกาะเกี่ยวกับคนเหล่านี้ อย่างเสียเวลาเราเหมือนกันนะ เราก็ช่วยได้เท่าที่เราช่วย แต่เขาไม่ช่วยตัวเองเนี่ยเรายังต้องช่วยตัวเองนะ ในขณะที่โลกนี้เนี่ยมีสิ่งที่มัน ไม่น่ารักอยู่ในโลกนี้มากมาย เพราะฉะนั้นเราจะอยู่กับสิ่งที่มันกำลังมีมากขึ้นนะ มันจะมีมากขึ้นมันจะไม่สงบลงหรอกแต่การรอดของเราก็คือการปฏิบัติของเราเท่านั้นแหละ ในความวุ่นวายที่มากขึ้นเนี่ย คณะแม่ชีก็ต้องรู้จักการช่วยตัวเองให้เป็น แล้วก็ยังมีความหนักแน่นในธรรมสร้างความสามัคคีธรรมใช้ชีวิตอยู่โดยธรรม เพื่อที่อย่างน้อยก็ยังเป็นที่พึ่งของกลุ่มคน ที่มีโอกาสที่จะได้ มองเห็นความเป็นจริงของชีวิตว่าแต่ละขณะที่เหลือนี้ที่มันสั้นนี้มันมีคุณค่าเหลือเกิน มันจะมีความสั้นที่จะไปนั่งเพ้อเจ้ออะไรอีกมากมายเนี่ยไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันจะต้องฝึกตัวเองให้เข้มแข็งพอที่จะอยู่กับโลกที่มันกำลังจะมีความวินาศทำลายล้างกันด้วยความเห็นแก่ตัวอย่างกว้างขวางนี้ให้เป็นสมกับว่าถ้าชีวิตเราไม่เหลือในวันพรุ่งนี้วันนี้เราก็ทำแล้ว วันนี้เราก็ได้ทำแล้ว แล้วขอให้วันนี้ทุกคนออกไปทำการงานชอบ สัมมาอาชีโวก็คือการใช้ชีวิตที่ละการเพลิดเพลินในตัณหาเสีย เนี่ยเรามาอยู่กันสะอาดสะอาดหน้าตาไม่เขียนกินข้าวน้อยมื้อ พยายามที่จะฝึกปรือมากที่จะอยู่อย่างเรียบง่ายแล้วมีความสุข ก็เป็นสัมมาอาชีโว ละการเลี้ยงชีวิตที่จะไปเพลิดเพลินในกาม เพลิดเพลินในรูปเสียงกลิ่นรส แล้วมีสัมมากัมมันตะคือการใช้ชีวิตเป็นไปเพื่อไม่ฆ่าไม่ลักขโมยไม่แสวงหาผลประโยชน์เกินความจำเป็นแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างไม่สัมสอนทางเพศ สัมมากัมมันตะสัมมาอาชีโววันนี้ทั้งวันเลย แล้วเย็นนี้กลับมาสวดมรรคอธิบายมรรคให้ฟัง ว่าทิฏฐิที่ตั้งไว้ชอบวันนี้ดำริชอบที่เป็นปัญญาทั้งสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะที่จะใช้ชีวิตที่เหลือแล้วตั้งใจว่าถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเราเราอยากทำอะไร ถ้าวันนี้เป็นวันที่มีคนมาทำให้เราหรือตัวเราเองสะดุด อะไรกับชีวิตแล้วเราแข็งแรงที่สุดในวันนี้เราอยากทำอะไร ทำซะเลยไม่ต้องผัดผ่อน สงบเย็นและเป็นประโยชน์อยู่ในสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะแล้วมีเพียรชอบเพียรที่จะเอาอกุศลออกจากจิตและรักษาจิตที่เป็นกุศล สื่อสารด้วยสัมมาวาจา แล้วก็ถอดถอนการฟูการแฟบกับสิ่งที่เราทำด้วยสัมมาสติทำอยู่ด้วยอารมณ์เดียวคืออุเบกขาเอกคตาแน่วแน่ต่อการใช้ชีวิตว่าถ้ามีขณะนี้ขณะเดียวฉันก็อยู่บนหนทางนี่แหละ หนทางที่ทำให้ฉันเนี่ยไม่หลงไปสู่ความทุกข์ได้อีก เนี่ยเป็นมรรคทั้งวัน ใครจะไปประชุมก็ให้ประชุมอยู่บนมรรคจิต ใครจะต้องไปกวาดก็ไปกวาดอยู่บนมรรคจิต ถูบนมรรคจิตคือจิตอยู่บนมรรคจิตอยู่บนหนทางที่ไม่เบียดเบียนเสียสละความเห็นแก่ตัว สะอาดข้างในสะอาดข้างนอก ทำอย่างนี้ต่อไปอีกหนึ่งวันสิ ตั้งแต่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดวันนี้ ขอโทษยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ดกลางคืนเราเริ่มต้น เราถือว่าเราเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดกลางคืนนะที่มีความพร้อมเพรียงเราจะรักษาสิ่งนี้เป็นการสามัคคีธรรมเป็นมรรคสามัคคีเป็นมรรคสามัคคี เป็นสิ่งที่มีจิตที่ไม่ออกนอกหนทางเลยเรียกว่ามรรคสามัคคี แล้วก็ให้มี วันนี้เนี่ยทดสอบเราอีกซึ่งเป็นวันที่สาม ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเราได้ผ่านมานะจนถึงนี่แล้วเราได้เห็นแล้ว พรุ่งนี้จะเป็นวันที่สามสิบหลายคนก็จะออกไป แต่วันนี้เนี่ยจะเป็นวันที่เราจะทวนมันจะเป็นพลังที่ดึงคนเข้ามาปฏิบัติกับเรามากขึ้น ก็ใช้วิธีว่าใครวันนี้ตัวแทนจะไปประชุมเรื่องจิตประภัสสรตั้งแต่นอนอยู่ในครรภ์กับเรื่องธรรมะ คนรุ่นใหม่สนใจธรรมะก็มีแม่ชีอมรรัตน์แม่ชีต๊อกไปเรื่องคนรุ่นใหม่สนใจธรรมะมีแอมไปเรื่องจิตประภัสสรแต่เรื่องเดียวกัน แม่จะไปที่ทีวีไดเรกเขา เขาทำบุญเขานิมนต์มาแม่จะขอดอกไม้อย่างเงี้ยจัดให้แม่ทีเอาไปให้เขาที่จริงเนี่ยดอกไม้ชิ้นนี้ได้เลยเพราะแม่อธิษฐานจิตแล้วเพียงแต่เปลี่ยนน้ำที่เมื่อคืนนี้จัดให้แม่เนี่ยมันอยู่กับการทำความดีเอาสิ่งนี้ไปเป็น ของ ที่จะทำให้เขารู้ว่าเราไม่มีอะไรให้มากกว่า ความ ความตั้งใจดีที่จะสะอาดและเกลี้ยงเกลา ไป พิสมัยจะไปเยี่ยม สมชายนะลาสังฆะดังๆพวกที่จะไปบิณฑบาตไปก่อนจะได้มีอาหารมาเลี้ยงกัน
เล่าสู่กันฟัง
ทีนี้วันนี้เนี่ยเป็นวันที่เอาละพรุ่งนี้เช้าเนี่ยนะจะบอกให้เด็กๆดีใจไว้สักหน่อยโดยเฉพาะเด็กๆที่อยู่ในเสถียรธรรมสถานพรุ่งนี้เราจะมีกิจกรรมที่เราจะสร้างสิ่งที่เราฝันลงไปบนพื้นแผ่นดินแล้วก็จะมีเด็กๆในชุมชนของเราตั้งแต่เด็กๆในบ้านสายสัมพันธ์คือเด็กที่เกิดอยู่ในบ้านของเรา จนกระทั่งเดี๋ยวนี้เขาโตเป็นหนุ่มและสิบกว่าขวบ จะกลับไปในโรงเรียนประจำอีกครั้งหนึ่งในวันที่สิบหกคุณยายก็เลยจะให้เด็กๆเนี่ยมีความทรงจำที่ดีในชีวิตกับการใช้ชีวิตในปิดเทอมนี้ โดยที่พรุ่งนี้เนี่ยเราจะเริ่มขีดแผ่นดินของเราให้เป็นสายน้ำ แล้วพอวันที่หนึ่งเราก็จะเริ่มขนทรายเข้ามาอยู่ในสายน้ำ และจากวันที่หนึ่งในขณะที่คณะแม่ชีเนี่ยได้ฝึกปฏิบัติจิตภาวนาเนี่ยเด็กๆก็จะเริ่มสร้างฝันเป็นการภาวนากับการทำทานน้ำไหล วันที่สามสิบเราเริ่มเราจะให้งานของเราเสร็จวันที่เก้าพอๆกับที่คณะแม่ชีก็ฝึกที่จะเป็น บุคคลที่ก้าวเดินอยู่บนสายน้ำที่จะไม่ให้ขอนไม้เนี่ย ไปกระทบฝั่งติดอยู่ฝั่งในหรือฝั่งนอกหรือว่า ตายซะกับวังน้ำวนแต่เราจะพยายามที่จะพัดประคองชีวิตของเราไปให้ถึงฝั่งที่เราเรียกว่าสุดหมายปลายทางก็คือทะเลกว้าง ฉะนั้นเวลาที่เราจะทำงานคู่กันระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่ ซึ่งมันจะเป็นการภาวนาร่วมกันเด็กเขาจะยังไม่มีความพอใจในการนั่งนิ่งๆคุณยายก็เลยให้เด็กในบ้านของเรานะวิเวกกับการทำสายน้ำที่เป็นน้ำตกที่อยู่บนก้อนหินก้อนใหญ่ที่อยู่ตรงบ้านดินเนี่ย แล้วก็พวกเราก็จะใช้การเดินจงกรมในถ้ำซึ่งเป็นบ้าน ดินอันเนี้ยแล้วก็ไปเยี่ยมเด็กๆทุกวันโดยจะเริ่มต้นตั้งแต่พรุ่งนี้เพราะเรานัดหมายกันว่าวันที่สามสิบจะเป็นวันที่เราเริ่มต้น เราเตรียมตัวกันมาตั้งแต่ยี่สิบเจ็ด ก็คือยี่สิบหกกลางคืนเราคุยกันยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามวันนี้เราเห็นปาฏิหาริย์มากมายในบ้านของเราโดยเฉพาะการทำงานที่แค่เพียงใจนึกสิ่งนั้นก็มา ยกตัวอย่างเช่น เรานึกว่าเราจะต้องมีกล้องที่มีเลนส์วันนี้เลนส์ก็มาเขาลองเลยมาจากอเมริกาคนถวายมาอนุโมทนากับคุณวีรชาติก็คุณวันนีนะคะได้มาสองเลน ได้มาสองเลนนะคะพี่จอยก็เลยใช้เป็นการ ฉลองศรัทธา งานนี้นะคะซึ่งคุณวันนีกับคุณวีรชาติถ้าใครอยากรู้จักก็ไปอ่านสาวิกาฉบับที่แม่ไปประชุมที่นิวยอร์ก ปีสองพัน สองคนนี้เป็นคนไทยที่เป็นเศรษฐีอยู่ที่นิวยอร์กที่ไปทำร้านอาหารสิบหกปีไม่เคยหยุดเลยเดี๋ยวนี้จนเป็นนักธุรกิจใหญ่ที่มี ธุรกิจครบวงจร ตั้งแต่มีตึกให้เช่ามีการก่อสร้างมีทุกอย่างที่เป็นเป็นสิ่งที่คนไทยไปตั้งหลักได้พอเขาทราบว่าแม่ต้องการเลน เพื่อที่จะใช้ในงานสาวิกา สามีภรรยาคู่นี้ก็ถวายมาเลยเลือกแรกให้เสร็จเพราะว่าเป็นคนที่เก่งเรื่องกล้อง ก็วันนี้ก็ต้องอีเมลไปขอบคุณเพราะว่ากล้องเพิ่งได้วันนี้นะคะ อันที่สองก็คือมีความปรารถนาที่จะให้เด็กๆเล่นน้ำเล่าให้ฟังแล้วว่าเมื่อวานนี้คนที่จะมาทำสวนน้ำก็มาเลยงานก็จะเริ่มพรุ่งนี้ อันที่สามก็คือว่าเรากำลังคิดว่าเราจะทำอย่างไรกับคลอง กลางบ้านเราปรากฏว่าวันนี้พลโทพรชัยการเลิศซึ่งเป็น นายทหารผู้ใหญ่ ก็นำเครื่อง บำบัดน้ำให้หมุนเวียนเนี่ยมาแต่สิ่งที่แม่ พอใจมากวันนี้ก็คือว่า เขาจะใช้คลองที่อยู่กลางบ้านของเราเนี่ยเป็นโครงการนำร่องที่จะใช้จุลินทรีย์ที่มีผลมาจากการหมักผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว แล้วก็จะใช้คลองของเราเนี่ยเป็นการนำร่องว่าถ้าใช้จุลินทรีย์นี้แล้วเขารับรองว่าคลองของเราจะใสและไม่เหม็น โอ้อันนี้เนี่ยแม่สาธุเลย เพราะมันเป็นปัญหาคาใจว่าเราจะทำยังไงกับไอ้คลองที่ทุกคนมันทิ้งขยะมา แล้ววันนี้พลโทพรชัยก็เล่าให้แม่ฟังว่า ทหารเนี่ยใช้งบสี่สิบล้านซื้อเรือมาลำหนึ่ง ที่จะปั่นโคลนท้อง คลองเนี่ยแล้วดึงขึ้น ไอ้สี่สิบล้านลำเนี้ยนะมันจะไปปั่นโคลนที่อยู่ในคลองเนี่ยแล้วก็ ดูดเอาไอ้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  pollution ใต้คลองเนี่ยขึ้นมา แล้วก็ มันจะตกตะกอนในส่วนที่เหลือแล้วใส่จุลินทรีย์นี้แล้วน้ำจะใส แล้วแม่ก็เอ๊ะมันจะทำของให้ใสได้ยังไงวันนี้เพิ่งรู้ว่าเขาไปซื้อเรือสี่สิบล้านที่ดูดโคลนใต้คลองขึ้น เอออันนี้แม่ถือเป็นปาฏิหาริย์ของแม่เพราะแม่กำลังมีปัญหากับอีคลองที่เราเดินเนี่ย ว่ามันเป็นปัญหาเหลือเกินกับการใช้ ออกซิเจนจะลมหายใจเข้าลมหายใจออกมันก็ติดอยู่อีกลิ่นคลองเนี่ยใช่ไหมเออมันก็เลยกลายเป็นเนี่ยทหารวันนี้ตบเท้ามาตบเท้าไปเนี่ยถ้าแอนนิต้าไม่ไปยืนเสิร์ฟน้ำไม่กินนะ ถ้าเป็นป้าเหลาอ่ะเหรอก็เตรียมไม่กินแล้วอ่ะบอกว่าอ้าวนี่แม่นะไปจ้องอยู่เชียวทานกลางวันแทบจะไม่ได้กินเลยวันนี้ไปจ้องอยู่อ่ะ เพราะรู้เลยว่าเดี๋ยวถ้าพลโทพรชัยมาจะอย่างเงี้ยเพราะมากี่ทีก็จะอย่างเงี้ย เดินคุยกันเลยท่านครับตึ๊ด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 แล้วก็ตึ๊ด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 กลับทหารเป็นอย่างนี้บอกป้าเหลาจะบอกให้นะว่าของป้าเหลาทำเนี่ยเขาไม่กินหรอกเขาไม่มีเวลาเสิร์ฟเขาหรอก วันนี้ป้าเหลาฉลาดเอาแอนนิต้าไปยืนตอนแรกปฏิเสธแล้วนะบอกว่าอ้าวนี่ทุกคนดื่มน้ำก่อนไม่ครับไม่ครับแล้วพอแอนนิต้าเขาเสิร์ฟกินเลย กินเลยกินนิดนึงแล้วก็ไปเลยแล้วก็กลับก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ที่แอนนิต้าทำให้นายทหารที่จะมาช่วยเราซึ่งแม่พอใจและที่ได้อีกอย่างหนึ่งคือหญ้าแฝกอีกหมื่นต้น ก็มาดูบอกไม่รู้จะทำยังไงไม่ให้ตลิ่งมันพังอ่ะนึกไม่ออกอ่ะก็บอกผมทำโครงการพระราชดำริเดี๋ยวเอามาเลยครับหญ้าแฝกหมื่นต้น อ่ะสมภาร เตรียมปลูกหญ้าแฝกได้เลยสมภารวันนี้ทหารตบเท้ามาขออะไรได้หมดเลยเพราะว่าเขาทำงานอยู่แล้วก็ที่สำคัญก็คือไอ้เครื่องใบพัดเนี่ยเขาจะวางสามตัวนะ หมุนเวียนอยู่ในน้ำในบ่อใหญ่ของเราที่เขากำลังมาเนี่ย
ขอมอบความ
ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา ห้าสิบห้า กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสามศูนย์
ท้องฟ้า ให้อยู่ ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ